สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ฟิล์มค่ะ
ฟิวค่ะ
วันนี้ฟิล์มกับฟิวนะคะ จะมารีวิวใส่กรอกยืดนี่นะคะ ซื้อจาก
<laughs>
ร้านชวานะคะ ฟิล์มอยากจะบอกว่ามันใหญ่มากดูเดี๋ยวฟิล์มนะคะ จะลองแกะออกมาดูค่ะ
พี่ฟิล์มมันทอดแล้วกินได้ไหมอ่ะ
กินอีกแล้ว กินอีกแล้ว กินไม่ได้มันเป็นใส้กรอกยืด น้องฟิวเปิดงานเลย
นี่คืองานชิ้นแรก
ทำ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 ต้องมีเพลงประกอบ
อียา โอ
โอ้โหแพ็กเกจนะคะ
้
สวยมากเลยค่ะ โอ้ ก็จะมีมือติดอยู่
ใหญ่เท่าไหนมือน้องฟิวเลยไหม นี่ไว้ตั้งแต่ตรงนี้ อุ้ยใหญ่กว่ามืออีกอะแกะออกมาแล้วค่ะนี่นะคะคือใส่กรอกยืดได้อะยืดอ๋อยืดก็ยืดยา
นี่ยังอย่างนี้เลย
กลัวขาด
โอ้โห
ยืดกว่าอันไหนอุ้ย
โอ้ย
อุ้ยนิ่มด้วย
บีบได้ด้วย
นิ่มที่สุดในสามโลก
ฟิล์มนะคะ ลองจับดูแล้วก็จะเหมือนแบบมีอะไรอยู่ข้างในนะคะ นิ่มๆเหมือนทราย แล้วแบบ
เนี่ย มันทราย
ลื่นๆ
มันทรายนิ่มอ่ะ
ใช่
เนาะ
แล้วก็ยืดมากเลยนะคะ
อย่า
แล้วก็หนักมากด้วย
ไหน
<laughs> สงสารหน้ากาฟิลมากเลยอะ กัดฟันดึง
พี่ฟิล์มแล้วมันเล่นยังไงอะตกลง
เอาไปตีคนถามไง
อืมหนักเกินหนักเกินเอา
นี่เอามายืดนะคะ เหมือนออกกำลังกาย
เยี่ยลดหุ่นลดแขน
ใช่ เหมือน
เอาขอลองหน่อย
เหนียงนี่ออกยังไง <laughs> กรามขึ้นยังกาฟิล
ยังนี่
ไขมันล้วนๆนี่เดี๋ยวดูพี่
อ่ะช่วยหน่อยเร็ว
ไปกันไปกัน
มีกล้ามด้วยนะ
นี่
ก็ฟิล์มโอ้โหมีกล้ามยังดูหน่อยโอ้นิดนึงนิดนึง
ไม่มีเลย ไม่เคยมีตัวพี่เล็ก
เล็กกันนะฟิลอีก
นี่นะคะ อยากจะบอกว่า เล่นยืดสนุกมากเลยนะคะ
แล้วฟิลคิดว่าก็น่าจะเอาไปทอดได้นะเนี่ย
มาเรื่องกินอีกแล้ว ที่จริงนะคะ จะมีสองสีค่ะ ก็จะเป็นสีแดงกับสีครีมนะคะ ฟิล์มเลือกเป็นสีครีมมาเพราะจะได้เหมือนจริง
สโลด้วยนะคะสกูชี่
ไม่ใช่สกุชี่นะคะ แต่ว่าเป็นใส้กรอกยืด แต่ข้างในเหมือนมีอะไรใส่อยู่นะคะ เวลาจิ้มก็เลยจะดูสโลว์
นี่ฟรีมาหาอะไรเล่นกัน
เล่นอะไรดีอะ
นึกก่อน
ปากกระเป๋ายิงชุบสามตา ถ้าใครได้สองก่อนแพ้ เออ ถ้าใครได้สองก่อนชนะ
นะ คนคนแพ
คนแพ้นะคะก็จะโดนใส้กรอกยืดตีหัว
้ แบบปัง
ใจเย็นใจเย็น
เอามา หนึ่งสองชิงเย้
สองสาม
ได้หนึ่งแล้ว
อ้าว
ชึงเย้
ก็ไม่รอดแล้ว
เย้ น้องหนูน้องฟิวจำได้
ก็ไม่รอดแล้ว
น้องฟิวจำได้ตอนนั้นน้องฟิวออกคอนตลอดพี่ฟิล์มออกก็ได้คราวนี้น้องฟิวก็เลยจำไว้น้องฟิวก็เลยออกกรรไกรไงโอเค มาทำใจทำใจ
อีกทีได้ไหม
ไม่ได้ หลับตา
โอ้ ผมโม ทำผมยุ่งหมดเลย
โอ๊ยอันนั้นไม่เจ็บไม่เจ็บ
พอ คัดคัดทำผมก่อนคัด
อีกรอบไหม
ใส้กรอกยืดนะคะมีประโยชน์ด้วยนะคะทั้งเป็นของเล่นแล้วก็เป็นที่ออกกำลังกายด้วยนะคะ
ขอออกมึงสิจะได้ผอม
กาฟิลใจเย็นๆนะค่อยๆดึงดูดีดโดนฟันฟันหลุดหมดเลยฟันยิ่งไม่มีอยู่สนุกมากเลยนะคะใส้กรอกยืดติดตามฟิล์ม
ฟิล
ได้ที่ YouTube Facebook Happy Channel พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบา
ฟิล Happy Channel บ๊ายบาย
ย